สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita นะคะ คลิปนี้หมอน้ำจะมา บอก 5 เทคนิคนะคะ สู่การเป็นผู้เสกขั้นเทพนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เทคนิคที่1นะคะ ก็คือการ visualization การ visualization ก็คือการจินตนาการ การสร้างภาพ ทีนี้การ visualization เนี่ย หรือการสร้างภาพ หรือการจินตนาการเนี่ย หมายความรวมถึงคุณต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของคุณทำงานด้วย คือภาพที่คุณเห็นช็อตที่คุณตัดมาช็อตหนึ่งที่คุณต้องการ สมมุติว่า คุณต้องการ แต่งงาน ไอ้ช็อตที่คุณแบบอาจจะเป็นช็อตที่คุณตัดเค้กไหม หรือช็อตที่คุณคือช็อตที่คุณ กับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวของคุณนะคะ ถือมีดแล้วก็ ตัดเค้กไหม หรือเป็นช็อตที่ เขาคนนั้นนะคะ คุกเข่าขอคุณแต่งงาน ช็อตไหนเหรอที่คุณรู้สึกว่าคุณไปถึง คำว่าแต่งงานของคุณแล้วอะเลือกช็อตที่คุณรู้สึกอินแล้วก็ฟินเป็นพิเศษ เอามา1ช็อตนะคะ เอาภาพนั้นมา และ สมมติว่ามันเป็นช็อตที่ คุณประทับใจที่คุณจะรู้สึกฟินมากเลย ถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นเนี่ยมาคุกเข่าขอคุณแต่งงาน เขาเอาแหวนมาไหม ในวันนั้นเขาปฏิบัติยังไง นึกภาพเขาปฏิบัติกับคุณยังไง เขาเอาแหวนมาไหม เขาเอาดอกไม้มาไหม วันนั้นเขาแต่งตัวยังไง วันนั้นเขาพูดกับคุณยังไง และคุณ มีบุคลิกภาพแบบไหน วันนั้นคุณรู้สึกยังไง นั่นแหละค่ะ แล้วก็เสพกับภาพนั้น ฟินกับความรู้สึกนั้น อินเข้าไปถึงหัวใจของคุณ ยิ่งคุณอิน ยิ่งคุณแบบ สื่ออารมณ์ความรู้สึกออกมาได้แบบชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ แรงสั่นสะเทือนมันแบบมันไปถึงจักรวาลแน่นอน นะคะ อันนี้คือการสร้างภาพแล้วนะ เทคนิคที่2คือการ affirmation การ affirmation ก็คือการยืนยัน การย้ำ การยืนยันว่าเฮ้ย เฮ้ย นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะยืนยันให้มันเป็นมั่นเป็นเหมาะได้ ก็ต่อเมื่อคุณต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ เพราะการที่บางคนบอกทำไมฉันขอสิ่งนี้มันไม่ได้สักที ไม่ได้สักที ไม่ได้สักที ตัวการสำคัญที่เป็นเบื้องหลังและเป็นอุปสรรคบล็อกคุณนะคะ จากสิ่งที่คุณ อยากได้ปรารถนาแล้วมันไม่เข้ามาสักทีเนี่ย ก็คือจิตใต้สำนึกเนี่ยแหละค่ะ เขาไม่มีความเชื่อน้อมไป เขาไม่เชื่อ เขาไม่ศรัทธาในเรื่องชีวิตการแต่งงาน เขาไม่เชื่อว่า คนอย่างฉันเหรอจะมีชีวิตคู่ได้ พ่อแม่ก็เคยบอกฉันว่า ไม่มีใครทนนิสัยฉันได้หรอกหรือ คนรอบข้างฉันเวลามีความรักสุดท้ายแล้วก็โดนนอกใจทุกที มันก็เป็นคุณก็ไปรับเอาความคิดความเชื่ออะไรอะมาใส่สมองคุณ จนมันลงไปในจิตใต้สำนึกคุณจำไปเรียบร้อยแล้ว และเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการแบบทำงานออโตเมติกเวลาที่คุณต้องการความรัก ความรักความรักความรักต้องการคู่ชีวิตต้องการแต่งงานไอ้ชุดความเชื่อเก่าของคุณมันผลักออกตลอดอะ นั้นสิ่งที่คุณไปดึงดูดคนเข้ามานะ มันก็จะไปดึงดูดคนที่เดี๋ยวสุดท้ายก็ไปลงอีหลอบเดิมตามที่จิตใต้สำนึกคุณเคยโปรแกรมไว้ เช่น คบกันไปอยู่ดีๆสุดท้ายก็นอกใจ แล้วก็คบกันไปดีๆคุณก็อาจจะแสดงนิสัยอะไรบางอย่างที่ ผลักคนรักออกจากชีวิตอะไรประมาณนี้ตามโปรแกรมความเชื่อคุณ มันจะดึงดูดแบบนั้นนี่คือกฎแรงดึงดูดที่จิตใต้สำนึกคุณทำงาน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบ อาจจะเป็นการสร้างความคิดย้ำจิตเชิงบวกใหม่ สร้างเส้นทางสมองใหม่รับรู้ใหม่เข้าไป นะคะเปลี่ยนเส้นทางนะคะ สมองใหม่เพื่อให้เขาได้ชุดความรู้ใหม่เข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วก็ เพิ่มในเรื่องของการกตัญญูรู้คุณการ gratitude การแสดงความขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่คุณมีอันนี้ก็จะเป็นการ ย้ำว่าคุณซาบซึ้งนะกับชีวิตที่คุณมีอะไรดีๆตั้งหลายอย่างแต่บางทีคุณอาจจะไม่ได้เคยซาบซึ้งขอบคุณและไม่เคยโฟกัสเทคนิคที่3ก็คือ set intention set intention ก็คือการตั้งจิตเจตนากำหนดเลยว่าแบบเนี้ยเป้าหมายของคุณเนี่ยคืออะไร ความปรารถนาของคุณน่ะคืออะไรและคุณต้องบอกได้ด้วยว่าทำไมล่ะ ทำไมคุณถึง อยากแต่งงานทำไมคุณถึงต้องการแต่งงานทำไมคุณถึงต้องแต่งงานทำไม ล่ะ แล้วเมื่อกี้หมอน้ำยกตัวอย่างว่าถ้าคุณแบบมีชุดความเชื่อเดิมว่าการแต่งงานเท่ากับการนอกใจการมีแฟนเท่ากับสุดท้ายก็นอกใจการมีแฟนเท่ากับ พ่อแม่เคยบอกหรือว่าคนอื่นเคยบอกว่านิสัยแบบเนี้ย ไม่มีใครทนได้หรอกต้องอยู่คนเดียวตลอดไปต้องเป็นโสดตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วว่าไม่แต่ฉันก็ต้องการแต่งงานเพราะนั้นไอ้ชุดความเชื่อเก่าๆนอกจากคุณจะต้องไปล้างมันออกหรือว่าไปเติม นะคะความคิดใหม่ลงไปคุณก็ต้องบอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึง ต้องแต่งงาน มันมีความหมายกับคุณไงชีวิตคุณจะแตกต่างยังไงเหรอกับ การมีชีวิตอยู่ณวันเนี้ย ชีวิตของคุณในวันเนี้ยตอนเป็นโสดอยู่เนี่ย กับชีวิตของคุณถ้าได้แต่งงานกับเขาหรือเธอคนนั้นน่ะมันแตกต่างกันยังไงเหรอ ทำไมคุณถึงต้องแต่งงาน มันจะทำให้คุณเป็นยังไงเหรอ เพราะฉะนั้นคุณต้องบอกเหตุผลได้ว่าทำไม ยิ่ง why คุณ นะคะ มันสำคัญมากขึ้นแค่ไหนที่คุณแบบมันสำคัญสิเพราะว่า ฉันตึ๊ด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 ฉันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันจะทำให้ฉันตึ๊ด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 ยิ่งคุณหาว่าทำไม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  ไปจนถึงสุดของมันนะ คุณจะมีแบบพลังใจมากๆในการที่จะแบบว่า มุ่งมั่นนะคะที่จะแบบ ดึงดูดคนเหล่านั้นแล้วคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะโปรแกรมใหม่ตัวเอง เพื่อให้ดึงดูดคนรักที่คุณต้องการเข้ามาให้ได้นะคะ เทคนิคที่4ก็คือ emotion emotion ก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกซึ่ง ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าบางทีความคิดคุณอ่ะฉันแต่งงานฉันอยากแต่งงานแต่งงานแต่งงานใช่ป่ะแต่ความรู้สึกคุณอ่ะบางทีมันไม่ได้เพราะคุณยังมีที่หมอน้ำบอกไปเมื่อสักครู่คือคุณมีชุดความเชื่อเดิมในจิตใต้สำนึกว่า คนอย่างคุณนะแต่ง มีครอบครัวไม่ได้หรอกไม่มีใครทนคุณหรอกเพราะนิสัยคุณเป็นแบบนี้หรือว่า คุณมีชุดความเชื่อว่าการแต่งงานเท่ากับการทรยศการหักหลังการนอกใจการถูกทอดทิ้ง สุดท้ายแล้วเขาก็บาบาบา อะไรประมาณเนี้ยคุณก็ต้องแบบไปปลดปล่อยนะคะอดีต นะคะหรือความเชื่อที่จำกัดโดยการพูดคุยกับอารมณ์เชิงลบของคุณที่คุณเคยมี นะคะไปจัดการกับภายในตัวเอง นะคะไปแก้ปมไปแบบเยียวยา อะไรบางอย่างแล้วก็ปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านั้นออกไปไม่ต้องผลักไสแค่ รู้ว่าอารมณ์นั้นอ่ะมันเคยมีอยู่แต่ตอนนี้มันมีชุดความเชื่อใหม่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเคยโปรแกรมไป นะคะก็เหมือนกับ แอปเดิมๆสมมติว่า จิตใต้สำนึกมันอาจจะเป็นแหล่งรวมแอปเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วแอปเนี้ยมันเก่าแล้วมันไม่ทันสมัยเพราะฉะนั้นก็เอาออกจากโทรศัพท์ของคุณคุณก็ใส่แอปใหม่ลงไปก็เหมือนกับใส่ชุดความรู้ใหม่ลงไป นะคะแล้วก็ ขอบคุณนะคะกับตรงนั้นรับรู้ขอบคุณแล้วก็ปล่อยมันไปนะคะแล้วก็ยอมรับนะคะ ในความคิดในความผิดพลาดในความในอะไรที่คุณอาจจะบางคนก็ไม่ได้ให้อภัยตัวเองในอดีตไงเพราะนั้นคุณต้องปลดปล่อยตรงนั้นอารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นออกไปอารมณ์ลบๆคุณต้องปล่อยออกไป นะคะแล้วก็ อันที่5นะคะเทคนิคที่5ก็คือการ action คือการลงมือทำนะคะเพราะนั้นการลงมือทำคืออะไรถ้าคุณต้องการคนรักแบบนั้นน่ะ แน่นอนว่าคุณจะต้องแบบเปลี่ยน ตั้งแต่ความเชื่อเลยนะเปลี่ยนต้องมีคำพูดย้ำจิตเชิงบวกแล้วคุณต้องการ ความรักแบบไหนคนแบบไหนอ่ะคุณจะได้ความรักตาม vibration ตามแรงสั่นสะเทือนตาม อารมณ์ความรู้สึกตามการ เวลเดียวกับคุณอ่ะใช้คำว่าเวลเดียวกับคุณอ่ะระดับจิตเดียวกับคุณ เพราะนั้นเวลาที่คุณดึงดูดใครเข้ามาก็ตามแต่นะบางทีมันเป็นเพราะว่าคุณอยู่ในระดับนั้นน่ะคุณก็เลยไปดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาบางคนบอกว่า ความรัก ผิดหวัง2ครั้ง3ครั้ง3ครั้ง pattern เดิมเลยเจอแบบเดิมเลยเพราะว่าอะไรโปรแกรมจิตใต้สำนึกมันดึงดูดคนแบบนั้นมาแล้วคุณยังไม่เคยเปลี่ยน แต่ถ้าคุณเปลี่ยนจริงๆเนี่ยคุณจะสามารถที่จะขยับนะคะ step ตัวเองขึ้นมาได้สิ่งนี้เริ่มจากการที่คุณกลับมารักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขก่อน นะคะทุกความสัมพันธ์นะคะ เริ่มต้นจากตัวคุณเองการที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่เพราะว่าอะไรคุณมีความสัมพันธ์ที่มัน toxic กับตัวคุณเองนะคะ ตราบใดที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อตัวเองคุณจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้นะคะนี่คือ5เทคนิคนะคะที่ฝากไว้ในวันนี้พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ